สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้วันที่ สิบ กันยานะครับ คิวส่งนะครับสองลูกนะครับ เอ ศูนย์ ห้า เอ ศูนย์ หก นะครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับตัวท็อป เอ เอส ศูนย์ หก เอ นะครับที่เป็นที่นิยมในท้องตลาดช่วงนี้นะครับเป็นเทรนด์นะครับก็ เป็นเตาที่เรานะครับดีไซน์เองนะครับคิดค้นระบบเองนะครับทั้ง ระบบการเผาไหม้นะครับ หน้าเตาสองข้างนะครับหน้าหลังนะครับที่เป็น signature ของเรานะครับแล้วก็ การเผาไหม้ระบบท่อแฝดนะครับนี่นะครับท่อเผาไหม้นะครับ ท่อแฝดนะครับเจ้าแรกของประเทศไทยนะครับที่คิดค้น เตาท่อแฝดระบบ Super Sun นะครับ แล้วก็ตัว option ตัวสุดท้ายก็คือการ คิดค้นระบบ ควบแน่นนะครับระบบน้ำเย็นนะครับเจ้าแรกของโลกนะครับตัวนี้นะครับ คิดค้น เองนะครับตัวนี้นะครับดีไซน์นะครับคิดค้นจากตามจินตนาการของเรานะครับตาม request ของลูกค้าที่ต้องการ น้ำส้มควันไม้เยอะๆทำยังไงให้หนูได้น้ำส้มควันไม้เยอะๆหน่อยพี่อยากได้นะครับจากเดิม เอ ศูนย์ ห้า plus นะครับก็ประมาณ สี่ถึงห้า ลิตรนะครับก็ทำตัวนี้ขึ้นมานะครับก็ได้ประมาณสิบ สิบ ลิตร up นะครับถ้าเป็น ไม้หมาดๆนะครับถ้าเป็นไม้แห้งก็ประมาณ หกเจ็ด ลิตรนะครับความความ อัตราการผลิตน้ำส้มควันไม้นะครับ ถ้าพี่น้อง ซื้อตัวนี้ไปนะครับอยากเน้นเรื่องน้ำส้มควันไม้ก็ แนะนำให้เป็นไม้หมาดนะครับไม้หมาด จะได้น้ำส้มควันไม้เยอะนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับ ใช้เวลาในการเผาไหม้ก็ประมาณถ้าเป็นไม้หมาดก็ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับต่อการเผาครั้งหนึ่งนะครับน้ำส้มควันไม้นะครับวิธีการนะครับก็คือเติมน้ำนะครับเติมน้ำลงในนี้นะครับ ตรงในบ่อสองบ่อนี้นะครับ อ่าแล้วก็ เปิดวาล์วนะครับเปิดวาล์วตรงนี้นะครับทั้งสองตัวนี้ออกนะครับ ระบบการเผาไหม้ด้านในนะครับก็จะเกิดการหมุนเวียนนะครับ ควันไม้ก็จะผ่านเข้ามานะครับผ่าน น้ำน้ำเย็นตรงนี้นะครับเขาก็เกิดการควบแน่นนะครับหรือว่าการกันตัว นะครับของ ไอความร้อนนะครับก็จะกันตัวเป็นหยดน้ำนะครับเรียกว่าน้ำส้มควันไม้นะครับตัวนี้มีคุณประโยชน์เยอะแยะนะครับเข้าไป search หาใน Google นะครับคุณประโยชน์ของเขานะครับ วิธีการใช้งานนะครับก็คร่าวๆนะครับก็ เราก็เติมไม้นะครับลงในถังนี้นะครับแล้วก็ ให้คำแนะนำนะครับก็ใช้ดินนะครับอุดรอยแก๊ปตรงนี้นะครับอย่าให้มีควันขึ้นมาเล็ดลอดขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้ดินกลบให้เป็นเนินหลังเตานะครับ พยายามปิดให้ สนิทนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นฉนวนอีกด้านบนนะครับเพื่อเป็นการซับอุณหภูมินะครับด้านนี้ก็ใช้เผาขยะได้นะครับเติมขยะด้านหน้าก็ ใช้ฟืนนะครับในการสร้างอุณหภูมินะครับตัวนี้นะครับให้เปิดทั้งสองข้างนะครับตัวนี้นะครับ ก็ จะได้เผาไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้นะน้ำส้มควันไม้ก็จะหยดเองอัตโนมัติของเขาเลยจนถึง ช่วงที่คายแก๊สเลยนะครับตัวนี้ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ สามารถที่จะเดนน้ำนะครับทิ้งนะครับ ประมาณชั่วโมงที่สองนะครับเราเดนน้ำประมาณสองครั้งก็ได้นะครับถ้าต้องการให้การควบแน่นดีเราก็เดนน้ำทิ้งนะครับเติมน้ำใหม่เข้าไปนะครับการควบแน่นก็จะดีขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับตัว เอ ศูนย์ หก เอ นะครับก็ฝาก ไว้ในอ้อมใจของพี่น้องด้วยนะครับก็ตัวนี้นะครับตัวนี้มีคิวส่งเยอะเลยนะครับพี่น้องก็ รอนะครับตามคิวนะครับเพราะว่าต้องทำนะครับ ตามคิวนะครับพี่น้อง สั่งจองไว้นะครับบางท่านก็มีติดมัดจำไว้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ให้ความสนใจทางร้านของเรานะครับ ฝากเบอร์โทรติดต่อด้วยนะครับ ของผมเองนะครับช่างพลนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ สาม สี่ เก้า เจ็ด สอง แปดนะครับแล้วก็ของแอดมินนะครับคุณเจี๊ยบนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง ห้า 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 เก้า ห้านะครับ แล้วก็เพจนะครับ น้ำส้มควันไม้เพื่อเกษตรอินทรีย์นะครับเตาเตาถ่านซุปเปอร์ซันนะครับเข้าไป search หาดูนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ พิกัดร้านนะครับก็คือ บ้านคำบงนะครับตรงนี้จะเป็นโรงแป้งมันนะครับ ถนนเมนใหญ่นะครับติดถนนเมนใหญ่นะครับหาง่ายนะครับโรงแป้งมันอุตสาหกรรมนะครับบ้านคำบงตำบลคำบงอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็แวะเวียนมาสอบถามได้นะครับถ้าผ่านมาก็แวะเข้ามาทักทายด้วยนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ